สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ไปหาเก็บเห็ดกันค่ะมื้อนี้เบิ่งเด้อค่ะอากาศ อากาศมื้อนี้ค่ะ แจ้งจางปางบ่มีฝนเนาะค่ะเนาะ มาตามมาเลยค่ะ นี่ มื้อนี้ออกหากินผู้เดียวเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีหมู่มีพวกค่ะ เบิ่งดูเฮาสิโชคสิหมานบ่ตามมาเบิ่งเลยค่ะ เบิ่งข้างบ้านนี้อีกดูค่ะพี่น้อง ขึ้นอีกอยู่บ่หม้องนี้ทีมงานจุลี่เคยเก็บไปแล้วเด้อค่ะ จุลี่ส่องเบิ่งซื่อๆดอกว่ามันทันออกอีกบ่ว่าสิมีอีกบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ทันเห็นเด้อค่ะหม้องนี้คือสิบ่ออกอีกเบิ่งทรงอะ นี่ ไปไปหม้องใหม่เนาะค่ะเนาะฮอดป่าหม้องนี้แล้วค่ะ ป่าข้างบ้านนึงหันบ่มี จุลี่เลยพาย่างขึ้นมาเบิ่งป่าหม้องนี้ เบิ่งดูสิมีบ่เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนสิออกบ้าน พระเอก พระเอกฮ้องนำก้นบอกว่าเจ้าอย่าขึ้นไปป่าอั่นป่าหลวงเด้อว่าซั่นขึ้นไปผู้เดียวว่าซั่นเจ้าอย่าขึ้นไปอยู่อยู่บ้านนี่ว่าซั่นย่างอยู่บ้านนี่ว่าซั่นเลาบอกว่าห่าเที่ยห่าเที่ยหมีมันบ่ทันได้อั่นจำศีลว่าซั่นเลาว่านะ เลาฮ้องนำก้นน่ะโอ้นี่ซุมนี้น้อยๆอยู่แต่ก็กำลังแซ่บค่ะนี่พวมพวมแซ่บกำลังกำลังโอเคเอาขาหักแล้วพี่น้องเอามันพลอย มันพลอยค่ะพี่น้องพลอยพลอยเพราะว่ามันถูกฝนเนาะค่ะ นี่อ่อนๆอยู่โอ้เศร้าหาบเศร้าเฮยสัวสิมาฮอดสัวสิขึ้นมาฮอดก็ได้เอาได้หลายดอกเติบอยู่ อ่อนๆอยู่ค่ะ นี่ นี่ พอมีอยู่เด้ค่ะ นี่ พอได้กินอยู่เนาะ มาผู้เดียวก็ได้ เบิ่งดูเขาสิโศกสิมานปานใด โอ้ นี่อวบถึงนี่ค่ะ ขาใหญ่ใหญ่ นี่ เอาเสียงกบก็มีบัดนี้ เสียงกบฮ้อง คืออยู่ดอกค่ะ เบิ่งทรงอ่ะ ไข่เหน่ไข่เหน่อยู่ ไข่เหน่ไข่เหน่ พี่น้องเอาไปชุบแป้งทอด แซ่บๆเด้ค่ะ นี่เห็ดมันปูนี่ เคยมี เอฟ ซี ถามจุลีมาว่าเฮ็ดหยังกินว่าซั่น เฮ็ดหยังกินได้แน่ จุลีก็บอก เอาไปซุป เอาไปชุบแป้งทอด เอาไป ผัดใส่เนยกับกระเทียม โอ้ย ใส่ใส่ใส่เนย ใส่เนยกับเอ่อ เกลือ พริกไทยกับเกลือ ใส่เนยกับกระเทียมพะนะ โอ้ย จุลีก็ได้ ว่าเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้ออกแปลกๆ เอ๊ะ พอได้กินอยู่ตัวนี้แม่ นี่มาผู้เดียวกะ โศกกะมานอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่ ดอกใหญ่ดอกเมคือจังมากับทีมงาน คือจังมากับแอดมิน ก็พอได้กินอยู่ ถึงแม้ว่า ดอกจะไม่ใหญ่ ไม่โต แต่ก็ แต่ก็งาม อ่อนๆอยู่ค่ะ อ่อนๆอ่อนๆ พี่น้องในซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งนี่ขายแพงเทิงนี่ พาวละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเหรียญพุ่นน่ะ นี่ เห็ดมันปูนี่ค่ะ จะไปขายซะไปยังเหรอมีไผซื้อบ่ มีผู้ใดอยากกินน้ำอยู่บ่ มีผู้ใดอยากน้ำบ่อยากน้ำบ่ เม่นเขามาเล่นน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ ได้หลายดอกอยู่ ได้หลายดอกอยู่ค่ะ พอแล้วพอแล้ว นี่ มาผู้เดียวก็พอได้กินอยู่ มาผู้เดียวก็คืออยู่ ปลาดอกนี่ซุ่มซุ่มน้ำค่ะ ดอกนี่ เกือบแม่น เกือบแม่นบ่ได้ เข้ามาเบิ่งปลานี่ดู มีบ่นี่ปลานี่ มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม คือบ่คือบ่คือบ่นี่พี่น้อง บ่นี่บ่คือ อันนี้เละแล้วค่ะเละแล้ว อ้าวเละแล้วค่ะ เป็นเชื้ออันนี้ก็เละ มาบ่ทันค่ะ มาไม่ทันมาไม่ทัน เละแล้ว เละก็ปล่อยให้มันเละไป ดอกนี้เด้ ดอกนี้ ดอกนี้คืออยู่ค่ะดอกนี้ มันหมุนอยู่ โอ้มันมีหลายดอกอยู่ คือบ่นอบัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ คืออยู่เด้อล่ะ แต่ว่าขานี่บ่พลอยแล้วค่ะ ขานี่หยาบแล้ว เกือบใส่บ่ได้ เบิ่งดอกนี่ดู เป็นอาญาอยู่ เละแล้วดอกหนึ่ง นี่อยู่เมืองนี้น้ำกันสี่ดอกค่ะ สี่ดอก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตัดขาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ดอกคุณได้ใส่ได้บ่นะ โอ้ ดอกนี้ใส่ได้อยู่ดอกนี้ พลอยๆอยู่ค่ะดอกนี้ โอ้ย ซุ่มน้ำคือกันน่ะ เดี๋ยวมาตัดขาเทียเดียวค่ะ เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ได้ ดอกนี้ได้ งามแท้นี่ดอกนี้ อืม ดอกนี้ย่างสวย สวยอยู่ค่ะดอกนี้ ไปเฮาอะ ไปตัดขาเนาะค่ะเนาะ เอา นี่ ไปตัดขา ไปตัดขา ตั้งกล้องตัดขา คือจังเป็นเสียงคนตัด ไม้แต่เนาะบัดนี้ ได้ยินแต่เสียงมาแต่ไกลๆ เดี๋ยวจุลีตัดขาแล้วค่อยสิ ใส่กระตาเด้อค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยขาซุ่มน้ำแหม ตัดออกซะเนาะ นี่นี่ มันเป็นเละๆ ขาก็ได้ อันนี้ขาเละแล้วเด้อนี่ เอาแต่ดอกมันเอา โอ้ ดอกก็เป็นสีเละๆ เอา คือบ่บัดนี้ เอาไปแล้วกินเลยเด้อนี่พี่น้องใส่ได้อยู่ อันนี้ก็ขาเละ เห็นบ่เนาะบัดนี้ อ่ะ นี่ขาใส่ได้อยู่นี่ ขาแข็งๆนี่ ดอกนี่ ไปล่าง นี่เอ้าหลายดอกเติบ แหนมดีๆก็พอได้กินอยู่เด้ล่ะ ว่าไปแล้วก็ได้ นี่ ดอกนี่ก็ใหญ่เติบ เอาเอากล้อง กล้องก็ได้ไปทั่วทีบทั่วแดงกล้องก็ได้เอา หลายดอกเติบไหม นั่นคืออีกดอกนึง เบิ่งดูเบิ่งดู เสียวได้บ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยขาหัก ยื้อเกือบบ่ถึง เอาอืออ่ะ ทั้งถือกล้องทั้ง ตัดขามันเฮ็ดยาก เอามันจังซี่ล่ะ พูดถึงน้ำมูนี่มาเบิ่งไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง จุลีพามาส่องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งซื่อๆค่ะ เบิ่งว่ามันสิ ยังมีหลอดหูหลอดตาบ่ ก็ยังมีอีหลีค่ะพูดนะ ได้เก็บเครื่องตาผู้เดียวก็ได้ พอได้กินอยู่ นี่ จุลีกับทีมงานมา มาย่างไปแล้วเด้อค่ะเด้อป่านี่เด้อ พามาเบิ่ง พามาเบิ่งอีกค่ะ นี่ ขึ้นมาใหม่ก็มีอยู่ดอกค่ะ โอ้นี่บ่แมนนี่บ่แมน นี่บ่แมนเด้อค่ะพี่น้องดอกมันเหลืองๆซื่อๆ แต่บ่แมน ไปซะนะ ออกป่าเนาะค่ะเนาะ บ่มีแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อันนั้นก็ขี้เก่าที่ใส่บ่ได้ อันนี้เด้นี่เด้ อันเก่าไหม อันนี้ไม่เก่านะเนี่ยอันนี้ไม่เก่า อันนี้ขึ้นมาใหม่ โอ้เก่าอยู่ดอกล่ะ โอ้บ่เห็นหาใส่บ่ได้ อันนี้เด้ อันนี้ล่ะนี่ล่ะ เก่าไหม นี่ค่ะ กลางเก้ากลางไม้อยู่ค่ะนี่ก็ได้ อืมนี่ ใส่ได้อยู่ อืม อืม พุ่น เครื่องตาค่ะ เครื่องตาเฮาอะ โง่ขึ้นโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ เอา ซ้ำนี่ละสนะ พี่น้องจุลี่เลาะ สองป้านี่ละ พอได้กินอยู่เด้ล่ะผู้เดียวอะ นี่ ผู้เดียวก็คืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ หากินผู้เดียวก็โซกกับมานอยู่ดอกค่ะ นี่ ได้ตั้งเครื่องกับตาอยู่ค่ะ นี่ เครื่องกับตาอยู่ โศกมานอยู่ค่ะ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว <laughs> สิไปส่งข่าวทีมงานอีกเบิ่งดูเพิ่นสิอยาก เพิ่นสิอยากมาเก็บอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ รอไปรอมากะ พอได้อยู่สิได้บอกเพิ่นอยู่ รอไปรอมาก็พอได้ เดี๋ยว จุลี่ก็สิโง่คืนลงบ้านดอกค่ะส่ำนี้จุลี่ก็ เหลือแหล่แล้วค่ะ มื้อนี้ส่ำนี้ก็พอแล้วแลงอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป ย่างลงบ้านเนาะค่ะเนาะ ซั่นกะ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พอแล้วแลงอยู่ดอกค่ะพี่น้อง มาผู้เดียวก็ได้ พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะบ๊ายบาย ไปไปไป โง่ขึ้นบ้านโง่ขึ้นบ้านค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย